คนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็เคยถูกด่าว่าเป็นคนโง่ ถ้าคุณเองก็เคยโดนคนอื่นต่อว่าว่าเป็นคนโง่ คุณต้องฟังเรื่องนี้ค่ะ มีเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายคนนี้ชื่อว่าทอมมี่ ในวัยเด็กของเขานั้นเมื่อตอนที่เขายังเป็นนักเรียนอยู่ เขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากโรงเรียน คุณครูกำชับว่าทอมมี่เธอจะต้องเอาจดหมายฉบับนี้ให้แม่ของเธอเป็นคนเปิดอ่านเท่านั้น และเมื่อกลับมาถึงบ้าน ทอมมี่ก็ได้เอาจดหมายให้แม่ค่ะ แล้วแม่เปิดอ่านจดหมายน้ำตาแม่ไหล จนลูกชายอดสงสัยไม่ได้ก็ต้องถามแม่ว่า แม่ครับ คุณครูเอาจดหมายอะไรให้แม่เหรอครับ แม่ของเขายิ้มให้กับลูกชายก่อนที่จะพูดออกไปว่า อ๋อ ในจดหมายเขาบอกว่า ลูกชายของคุณเป็นคนฉลาดและเป็นอัจฉริยะ ทางโรงเรียนไม่มีความรู้หรือไม่มีครูที่มีความสามารถพอที่จะสอนได้ คุณแม่จะต้องเป็นคนสอนลูกเอง หลังจากนั้นแม่ของเขาก็เป็นคนคอยพร่ำสอนสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือเรื่องราวต่างๆ ให้กับเด็กชายทอมมี่เสมอมา หลายปีต่อมาแม่ของเขาก็ได้ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตลงค่ะ ส่วนทอมมี่นั้นก็เป็นบุคคลที่เราได้รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะคะ ในนามของโทมัส เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟที่ได้ใช้กันยาวนานเป็นคนแรกของโลกนั่นเองค่ะ โทมัสเติบโตเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะชื่อเสียงก้องโลก เป็นผู้ประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมากมาย เขาเป็นแบบนี้ได้เพราะคำพูดเชิงบวกจากแม่ของเขานั่นเองค่ะ จนในเวลาต่อมานะคะ เขาได้ทำการจัดข้าวของในบ้าน แล้วก็พบจดหมายจากที่ทางโรงเรียนเขียนถึงแม่เขาในตอนเด็กๆ ซึ่งแม่เก็บไว้ในลิ้นชักเป็นอย่างดี เมื่อเขาได้อ่านจดหมายถึงกับน้ำตาไหลเลยค่ะ เพราะในจดหมายนั้นแท้จริงแล้วเขียนว่า ลูกชายของคุณนั้นโง่เขลาเบาปัญญา ทางโรงเรียนไม่สามารถที่จะรับสอนเขาได้อีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือจดหมายฉบับนั้นเป็นจดหมายไล่ออกจากโรงเรียนนั่นเองค่ะ โทมัสนั่งร้องไห้อยู่เป็นหลายชั่วโมง ต่อมาเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเขียนเล่าลงในบันทึกของเขานะคะ โทมัส เอดิสัน เด็กชายผู้โง่เขลาเบาปัญญา ซึ่งแม่ผู้เป็นฮีโร่ของเขาได้ทำให้เขากลายเป็นอัจฉริยะได้ในที่สุดนั่นเอง จะเห็นว่าโทมัสสามารถกลับกลายมาเป็นผู้อัจฉริยะได้ด้วยคำพูดเชิงบวก แน่นอนค่ะ เราทุกคนอาจจะไม่โชคดีเหมือนโทมัสที่มีคนคอยให้กำลังใจเหมือนอย่างคุณแม่ของเขา แต่เราก็สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าคำพูดบวกๆหรือคำพูดทัศนคติที่ดีเพียงแค่ประโยคเดียว สามารถผลักดันชีวิตของคนคนหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีทัศนคติเชิงบวกที่จะมาจากใครมาจากสังคมหรือมาจากคนรอบข้าง คุณรู้ไหมคะว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นคนพูดประโยคดีๆ ที่จะเป็นคนพูดประโยคเชิงบวก ที่จะเป็นคนให้กำลังใจตัวเอง แล้วคุณก็จะสามารถกลายเป็นบุคคลที่มีคุณค่า สามารถทำอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นอัจฉริยะระดับโลกเหมือนใครสักคน แต่เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายบางอย่างที่คุณวางไว้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการพัฒนาตนเองนะคะ ครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวันค่ะ และขอบคุณที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ ใครมีข้อคอมเมนต์ใดๆ สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยค่ะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ